สวัสดีครับ พบกับ Iron James Channel ครับ วันนี้มารีวิวรถกันดีกว่านะครับผม กับเจ้ากระบะ Mitsubishi L200 Aero Body นะครับผม ว่าตัวนี้ยังน่าใช้งานอยู่ไหมนะครับผมให้ดูภายนอกก่อนนะครับ อันนี้เป็นรถของช่างเจมส์ตั้งแต่บุกเบิกเลยนะครับผม ปี 35 ครับผมเกือบ 30 ปีแล้วรถคันนี้นะครับก็วิ่งใช้งานกันอยู่ทุกวันครับผม ปัญหาก็ซ่อมตามสภาพนะครับ อายุการใช้งานของเขานี่ครับ ลักษณะภายนอกก็ทั้งสนิมทั้งรอยขีดข่วนครับ นี่ครับสนิม นี่นะครับ ดูภายนอกด้านข้างบาดแผลร่องรอยที่ผ่านการขนเหล็กขนปูน <laughs> นี่ครับ แต่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่ให้ดูด้านหลังนะครับ ก็เป็นไฟเหลี่ยมนะครับตัว Aero Body ก็กระบะยุค 90 นี่ ถ้า 3 อายุ 40 50 ขึ้นนี่ก็จะรู้แล้วว่ารุ่นของ Aero Body เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ก็คือหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะครับอ่ะว่าได้เลยก็ว่า วัยรุ่นสมัยยุคนั้นก็หามาจับจองมาแต่งกัน มาโหลดเตี้ยกันสวยเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นแม็กขอบ 17 นะครับผม เพิ่งล้างไปเมื่อคืน สงสารรถเขานี่ครับ ก็กระจกเป็นเหลี่ยมนะครับ Aero Body ล็อกธรรมดาครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับผมด้านในก็จะดูโทรมๆหน่อยนะครับรถช่างเจมส์ไม่ได้ดูดฝุ่นครับเบาะขาดแล้วนี่นะครับด้านในของเขาก็จะออกเป็นเหลี่ยมๆนะครับ Aero Body ด้านในกระทรงเหลี่ยมคลาสสิกครับนี่ก็เอามาปั้นนี่สวยเลยนะครับผม ครับผมนี่ด้านในก็เรือนไม้นะครับรถวิ่งไป 370,000แล้วครับออกเหลี่ยมๆสีออกน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ก็ตัวนี้เป็นแคปนะครับด้านหลังด้านใน มีพรมด้านในครับ แต่ก็คอนโซลก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่ก็ไม่หลอกไม่ลอกไม่ล่อนไม่ผุนะครับคอนโซลเครื่องเสียงไม่ดีแล้วครับ แต่แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับรถช่างเจมส์คันนี้เย็นเจี๊ยบเลยมีพัดลมช่วยด้วย <laughs> นี่ครับก็มีกระติดกระจกไฟฟ้าติดรถมาเมื่อก่อนเสริมครับด้านในภายในก็ค่อนข้างที่จะตามอายุการใช้งานครับรถวิ่งลากของ1ตันตัน5วิ่งตลอด นี่ครับ ก็เดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะครับ ว่าเครื่องสภาพเครื่องก็เป็นยังไงบ้างรถอายุ 30 ปีนะ ก่อนนะดูก่อน นี่นะครับดึง นี่ ยังขับดีอยู่ครับรุ่นนี้ ใช้งานดีเยี่ยมเลย ครับ อยู่ด้วยกันมา 30 กว่าปี แป๊บหนึ่ง ฝานี่เปลี่ยนใหม่นะครับ ทั้งคันนี่คือมีฝาน้ำมันใหม่สุดแล้วนะครับ <laughs> นะครับร่องรอย ความเยิ้มของน้ำมัน เพียบ เช็คหม้อน้ำดูก่อน โอเคนะครับ รหัสเครื่องตัวนี้เป็น 4D56 เครื่อง NA นะครับผมไม่มีเทอร์โบ นี่เครื่อง 4D56 NA ไม่มีเทอร์โบ แต่ว่าของเขาเนี่ยรุ่นเนี้ยเขาจะพิเศษกว่า รุ่น ของอย่าง Toyota ของ Isuzu ก็คือปีที่เขาลึกเหมือนกันเนี่ยตัวรุ่นเนี้ย Aero Body ตัวเนี้ยเขาจะมีปั๊ม power มาให้นะครับผม เป็นปั๊ม power มาให้ก็ไม่ใช่ power ด้วยนะครับขับสนุก เครื่องอัตราเร่งดีมากนะครับของ CD56 ตัวเนี้ยแต่ว่าของช่างเจมเนี่ย มันเก่าละ หลวมแล้วแต่ว่าก็ยังวิ่งดีอยู่นะครับถ้า พูดถึงว่าเวลารถลอยตัวก็วิ่งเอาสนุกเลยนะครับผมแต่ว่าขึ้นเขานี่ไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับเพราะรถอายุเยอะแล้ว ครับดูเครื่องปั๊มเป็นปั๊มสายนะครับรุ่นนี้นี่ครับเป็นปั๊มสายอยู่ กับพัดลมหน้าเครื่องก็หม้อน้ำไม่มีอะไรจุกจิกครับ อันนี้ก็เป็นของแอร์นะครับผม จำไม่ได้ละเรียกว่าอะไร ที่ปัดน้ำฝนก็หม้อพักน้ำหม้อกรองครับผม นี่ครับสภาพรถอายุ 30 ปี เผาหัวก่อนครับ ดูหน่อยนะนี่ครับ ก็ หามาใช้งานนะครับก็ราคาขายอยู่ที่ตอนนี้ก็ 3-4 หมื่นแค่นั้นเองครับรุ่นนี้ไฟแนนซ์ไม่ได้จับแล้วนะครับไฟแนนซ์มันเข้าไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับต้องซื้อเงินสดอย่างเดียว ครับสภาพแต่ว่าตัว Aero Body เนี่ยมันดีตรงที่ว่าตัวกระบะของเขามันยาวนะครับ รู้สึกว่ามันจะถ้าเป็นตัวแคปเนี่ยมันจะยาวกว่าชาวบ้านนะครับตัวมิซูเนี่ย ครับ นะครับด้าน บอดี้ก็สวยนะครับออกเหลี่ยมๆวัยรุ่นอเมริกาไปแต่งเท่กันโอ้โหแบบจับๆเลยเนี่ยรุ่นนี้ครับ หลังคา อันนี้ไม่ได้โป๊หลังคานี่บางมากเลยนะครับแต่นี่สีเขาสาดมามันก็เลยออกเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมาดูว่าเดี๋ยวมาสตาร์ทดูก่อนนะครับว่าสตาร์ทง่ายหรือเปล่าเนาะ ไปลองสตาร์ทให้ดูครับ ก่อนปลดเกียร์ว่างก่อน นี่ครับรุ่นนี้ต้องเผาหัวนะครับผมนี่ตัวเผาหัวอยู่ตรงนี้นะครับให้มันดังเป๊กก่อน ครับต้องเผาสัก3 รอบ <laughs> รถมันเก่า อีกรอบนึง3 รอบทิ้งไว้ ไม่เคยขับรถเก่าไม่รู้หรอกครับอารมณ์เผาหัวเป็นยังไงนะครับผม ชึ่งเดียวติดนะครับ นี่เผาหัวแล้วชึ่งเดียวติดเลย ครับ อาจจะดังสนั่นไปหน่อยนะครับเครื่องครับ งานปกติครับผม ปั๊มสาย เดี๋ยวไปดูอัตราการเร่งกันตอนขับแล้วกันนะครับว่า ขับดีไหมเป็นยังไงนะครับเนาะ โอเค ไปกันครับไปลองขี่กันไป เกียร์สอง จะ ขึ้นช้าหน่อยครับ ก็ไปเรื่อยๆของเขา เครื่องไม่มีเทอร์โบครับเครื่องดีธรรมดา แอร์เย็นครับ เห็นไหมมีพัดลมด้วยครับเนี่ยปิดกระจกนะครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบเลย รถคันนี้ใช้บรรทุกของประมาณตันถึงตัน5ครับตลอด นี่เอามาขับบ้าง คิดถึงไม่ได้ขับนาน เดี๋ยวให้ลูกน้องขับ ครับเกียร์5ครับ ดูรอบก็ 2,000 รอบ จะ 2,000 รอบแล้ว ขับไม่ไวครับรถคันนี้ก็ ขับประมาณนี้ครับ80 60 80แค่นั้นเองก็ ฟิตเครื่องไหมก็ไม่ต้องฟิตก็ได้ครับผมก็ช่างบอกว่าขับไปก่อนครับ ถ้ามันไม่เลวร้ายจริงๆนะครับ ว่ารถไม่ได้วิ่งไกลอะไรมากมายก็วิ่งในเชียงใหม่เฉยๆ ครับสำหรับรถ เน้นใช้งานนะครับผมรถราคา 3-4 หมื่นครับ ไม่จุกจิกด้วยไม่ใช่ระบบไฟฟ้าด้วยครับ รุ่นนี้ก็ ไปวิ่งหางานเลยนะครับผมสำหรับช่างนะครับช่างมือใหม่เนี่ยที่เรา เริ่มรับงานใหม่เนี่ยถ้าเราทุนไม่มากเนี่ยซื้อรุ่นนี้มาก็ได้นะครับผม เอามาวิ่งงานเอามาเก็บ ซ่อมนู่นนี่นั่นช่วงล่างดูท่อยาง เช็คน้ำมันเครื่องหม้อน้ำนะครับ ระบบไฟครับผม วิ่งกัน รับงานกันสบายๆนะครับไม่ต้องเพิ่มต้นทุนซื้อรถป้ายแดงมาวิ่งงานนะครับมันไม่คุ้ม รถอย่างนี้แหละครับผมนี่แหละครับเริ่มธุรกิจใหม่นะครับพอเราโตขึ้นใหญ่ขึ้นเราก็ซื้อรถใหม่ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่เริ่มใหม่เนี่ยผมก็ใช้รถคันนี้แหละผมก็อยู่กับผมมา โอ้เป็น10 กว่าปีแล้วรถคันนี้ครับ อยู่ด้วยกันมาก็โอเคนะครับเนี่ยรถ แต่ผมมาขับไม่ไหวครับรถคันนี้ก็ตามสภาพ นะครับนิ่มๆไปเรื่อยๆครับ torque เขาดีครับแต่ว่าปลายมันไม่ค่อยไหลเพราะรถเครื่องมันหลวมแล้วแต่ว่าแรงต้นดีมากบอกเลยว่าเปลี่ยนคลัตช์ใหม่มา โอเคครับ สำหรับเจ้า Mitsubishi L 200 Cyclone Aero Body นะครับผมก็ของช่างเจมวันนี้ก็ เพื่อนๆคนไหนก็ลองมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ผมว่า ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ผมก็โอเคนะครับ ของตระกูลมิตซูเนี่ย แต่ปัญหาของมิตซูเราบอกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ต้องทำใจคือเครื่องเยิ้มนะครับผมมีมิตซูอยู่3คันเยิ้มหมดนะครับ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆซ่อมกันไป โอเค วันนี้ช่างเจมส์ ขอพอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมมารีวิวรถครับผม รุ่นนี้ก็ใช้งานดีหรือว่าจะซื้อมาปั้น เท่ๆหล่อๆก็ดีนะครับรุ่นนี้พิมพ์นิยมเลยสวย รูปลักษณ์เขาไม่เหมือนใครด้วย โอเคครับ วันนี้ ลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันครับผมครับ สวัสดีครับ
Yeah. Bring your heart. Yeah, come on.